เพียง1ล้านต้นๆ คุณก็ได้รถเทรนด์หัวใจสปอร์ตแบบนี้ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ปอมจะไปส่งรถค่ะ คันนี้นะคะจะไปส่งรถที่สระบุรีเหมือนกันนะคะ เคยไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่าคันนี้ค่ะ เป็นคันที่เป็นรถเทรนด์นะคะแต่แต่งออกมาสปอร์ตก็คือนี่เลยค่ะ กระจังหน้าแบบนี้นะคะ ตัวอักษร FORD แบบนี้นะคะ FORD แบบนี้นะคะ เป็นสีดำที่เป็นดำด้านนะคะ ซึ่งตัดกับสีขาวมุกของตัวรถนะคะ จริงๆ แล้วกระจังหน้าแบบนี้เลือกสีได้ด้วยนะ แต่คันนี้ค่ะลูกค้าบอกชอบในสไตล์ที่ตัดกันและดุดันลงตัวแบบนี้นะคะ และแน่นอนค่ะต้องมีไฟหน้าแบบนี้ 3 ดวงนะคะ เลือกสีได้ค่ะ มีทั้งขาวและเหลืองเลยค่ะ จริงๆ แล้วปอมชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือกระจังหน้ามันระบายอากาศได้ดีทำให้ห้องโดยสารเย็นเร็วเย็นได้ดั่งใจนะคะ เดี๋ยวปอมต้องพาไปดูเอกลักษณ์ที่ปอมชอบอยู่แล้วนะคะ ต้องพูดทุกคลิปไม่พูดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือไฟหน้าไฟ daylight รูปตัว C clamp แบบนี้นะคะทำให้การขับขี่ของเราเนี่ยเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะไฟตรงนี้เนี่ยจะติดทั้งวันแล้วก็คือทำให้เรามองเห็นได้ง่ายมากขึ้นค่ะ และนี่ค่ะไฟข้างในนะคะ เป็นไฟ ที่เป็นอัตโนมัตินะคะ จริงๆ แล้วบางคนเนี่ยอาจจะกลัวว่าจะลืมปิดไฟเนอะแต่ตรงนี้ค่ะจะเปิดปิดอัตโนมัติ ก็คือว่าถ้าหาก มันมืดนะคะ ก็จะติด แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่วิสัยทัศน์มันสว่างขึ้นก็จะดับให้เองค่ะ และนี่ค่ะก็คือเป็นไฟตัดหมอกเหมือนกันนะคะ จะไปในทิศทางเดียวกับที่เราเลี้ยวรถนะคะ ถ้าเราเลี้ยวขวา ก็ไปทางขวา ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเขาก็ไปกับเราทางซ้ายค่ะ นี่ค่ะ คิ้วล้อแบบนี้นะคะ ลูกค้าเลือกได้เลยนะ คันนี้เห็นไหม เป็นรอยหยักแบบนี้ทำให้เด่นขึ้นมานะคะ เวลาขับนี่เท่ดุดันมากๆเลยค่ะ ล้อแม็กแบบนี้สไตล์แบบนี้ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันค่ะ ยางนี้นะคะเป็นยางของซูแม็กไทนะคะ ซึ่ง ชื่อยี่ห้อนี้เนี่ยก็ขึ้นชื่อด้วยความยึดเกาะถนนนะคะ วิ่งได้ดีไม่ว่าถนนจะเป็นอย่างไรนะคะ หน้าฝนก็วิ่งดีนะคะ ลุยก็ได้ค่ะคันนี้ค่ะ ตรงนี้ไม่ได้ติดกันเล่นๆนะคะ ติดมาระบายความร้อนเอ๊ะระบายลมได้ดีค่ะ ก็คือทำทุกอย่างมาให้เหมาะกับความต้องการของลูกค้าเลยนะคะ และแน่นอนค่ะ กระจกข้างใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ เห็นชัดๆ เห็นชัดมากๆ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้างแบบนี้ค่ะ ขับง่าย คันข้างๆ ก็เห็นได้ชัดเจนค่ะ แล้วนี่ค่ะ เป็น มือจับแบบนี้นะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยมีระบบกุญแจที่เราสามารถที่จะเวลาเราจะเปิดนะคะ เราแค่ถ้าคุณพกกุญแจไว้นะ คุณก็เปิดได้เลยนะคะ ไม่ต้องไขกุญแจแบบเดิมนะ แล้วก็ถ้าจะล็อกก็คือแค่กดตรงนี้ล็อกได้เลยง่ายมากค่ะ ฟิล์มเนี่ยอย่างนี้นะ มองเข้าไปไม่เห็นเนาะแต่มองข้างนอกออกมาชัดมากเลย แล้วเย็นมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตให้ดูข้างในนิดนึงนะคะ ข้างในค่ะ เบาะหนังพรีเมียมเลยนะคะ แอร์เย็นฉ่ำๆและแน่นอนค่ะ เบาะหนังปรับได้ง่าย ๆนะคะ ส่วนหน้าจอเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ สามารถเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android ค่ะ มีระบบ Ford Pass ด้วยนะคะ ซึ่งสามารถสั่งเปิดล็อกรถ แล้วก็ สั่งล็อกรถได้นะคะ ผ่านมือถือแล้วก็ยังสามารถสั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์ไว้ก่อนที่เราจะมาถึงรถได้นะคะ รถเย็นฉ่ำแน่นอนและไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าเราไม่อยู่เมืองไทยนานๆหรือเราไม่อยู่ในกรุงเทพนานๆเนี่ยสามารถค้นหาตัวรถผ่านสัญญาณมือถือได้ทั่วโลกเลยนะคะ นี้ปอมพามาดูตรงนี้นิดนึง ก็คือจะเป็น ถังน้ำมันค่ะบรรจุได้ถึง 80 ลิตร วิ่งยาวๆไกลๆถึงสระบุรีโดยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะมี AdBlue ซึ่งเป็นสารลดเขม่าวควันนะคะ ไม่ก่อให้เกิดกลิ่นและมลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมแน่นอนค่ะ ได้มาตรฐานยูโร 5 ด้วยนะคะ จริงๆแล้วคันนี้เป็นเทรนด์เนอะแต่ว่าลูกค้าค่ะเขาเปลี่ยนเป็นไฟท้าย signature แบบนี้เลย เปลี่ยนไม่พอนะคะ มีกล้องหลัง ซึ่งทำให้การถอยจอดของเราง่ายมากขึ้นทำงานร่วมกับไฟหลังที่แบบเปลี่ยนมาแล้วคือมันก็มองชัดมาก ๆเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เขาเปลี่ยนเมื่อกี้ปอมแอบ test มาแล้วล่ะ ก็คือว่านี่ค่ะ ตอนแรกอ่ะ ฝาท้ายเนี่ยมันจะไม่ได้เปิดง่ายๆนะ แต่คันนี้พอเปลี่ยนมาแล้วก็คือเปิดด้วยปุ่มเดียวแบบนี้เลยค่ะ ก็คือใส่ของได้เยอะเบาะข้างหลังก็พับได้นะคะ ข้างในก็มีไฟส่องแบบนี้ทำให้เราเห็นชัดขึ้นนะคะ เวลาขนของจะหยิบของใด ๆนะคะ ปิดง่าย ๆ ค่ะ ปุ่มเดียวเลย นี่ค่ะโอ้โห ทุกอย่างดีหมดเลย และแน่นอนค่ะ กล้องหลังก็ต้องมีเซ็นเซอร์หลังนะคะทำงานคู่กันนะคะ กล้องหลังนี่จะไปแสดงผลในหน้าจอ LED ในรถนะคะทำให้เราเห็นง่าย ๆค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ชุดแต่งแบบนี้เลย หรือว่าอยากจะเปลี่ยนตรงไหนเป็นสีอะไรก็บอกปอมได้นะคะ รถคันนี้มาในราคาเพียง 1,249,000 บาทเท่านั้นค่ะ รีบโทรมานะ อยากได้ชุดแต่งแบบนี้เลย ปอมจะได้ทำไว้ให้นะคะ แล้วก็ถ้าอยากมาเจอปอมก็มาได้เลยค่ะ ที่ฟอร์ดพระราม 5 นะคะ หรือโทรมานะคะ 0897791535 ค่ะ ปอมรอทุกคนอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ อ้าว อันนี้อะไรก่อน ตลอดเลยพี่อ่ะ
ถ่ายทั้งหมดแล้ว